เดี๋ยวสิตัดเอาดอกถ่ายได้มันถ่ายเดี๋ยว ถ่ายได้สิไปตัดเอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้กะสิพามาเบิ่งวิถีชีวิตก่อนสิได้ออกร้องออกลำคำว่าหมอลำครับ เบื้องหลังบ่แม่นของง่ายปานใดเด้อครับ พี่น้องกว่าสิได้ออกไปลำกว่าสิเตรียมของจักอิหยังต่างๆนานาครับ พี่น้อง นี่ล่ะของก็เตรียมลงลังลงหยังไว้แล้วมันเตรียมลงลังลงหยังไว้แล้วครับ เอาลงลังแล้วก็สิขนลังขึ้นรถบัดนี้ครับ แล้วก็เอาไปในงาน เพื่อสิได้ออกงานพี่น้องเอ้ยจักว่าเตรียมหยังไปเตรียมหยังจักว่าของพี่น้อง หลายอย่างหลายอันหลายอย่างก็สิมีลังชุดตัวนี้หนักสิได้ตัวนี้ก็ดีโอ้ยเตรียมนั่นเตรียมนี่
คำว่าหมอลำเพิ่นว่า
แม่นเบิดได้ลังนี่ พี่น้องเอ้ยขนขึ้นขนลงจังซี่ล่ะไปฮอดบ้านงานก็ขนลงเพื่อสิได้เงิน
จมเป็นคัก <laughs> เสือสิได้เงินไม่บ่มีแนวง่าย
มันสิเบิดอยู่บ่ล่ะลังโอ้ยเตรียมจังซี่ล่ะครับพี่น้อง ขนลังลังเอยอิหยังเอยเอาแม่อย่าเอาจำนี่ติล่ะเออลังเสื้อผ้าก่อนบัดนี้มีลังเสื้อผ้าลังกล่องเครื่องสำอาง
อีเพียงพินอยู่ไสเอิ้นเอาแม่โอ้ย
ลังชุด ไปกินมาพี่มาแม่ไปเฮาเขาอยู่ไหนเด้มันสิเบิดบ่ล่ะ
ผู้เดียวคือหลายสิ
ไม่รอนน้ำเด้
ฮะ
ไม่รอนน้ำ
แต่ก็บัดเล่นขึ้นรถทัวร์ก็คือว่าทันเขา
บ่สิเอาไปขึ้นรถอันนี้อยู่เอาไปขึ้นรถอันของวงอีกอยู่เดี๋ยวนี้เอาไปให้แม่ดอนเพิ่นก่อนซื่อๆดอกนี่ ที่ว่างเหลืออีกคือเก่า
ลำเพลินจะไปได้
ลำเพลินลำเพลิน โอ้โห
เฒ่าบ่ได้เบิ่งได้ สาดอย่าลืม
บ่ลืมบ่ลืม ลืมบ่ได้เลยนะซัน
สาดแล้วก็เต้น
เปก็ลืมบ่ได้เด้ เบิ่งสาดโลด เตรียมไว้ เอาเจ้าของนั่งนำ ยามพี่น้องมาก็เอาไปปูหน้าเวทีนำ เสียกับพ้องนั่นบ่แม่นน้อยๆ เด้
เสียพวกนั้น
งานวันที่ 11 ที่ผ่านมาน่ะเสียสอง ซื้อไปใหม่ๆ นี่ล่ะ ซื้อไปใหม่ๆ ก็ไปปูให้นั่ง ปูแล้วบ่เลิกก็บ่เก็บคืนมาให้หมอลำเด้ จะว่าคิดจั่งใดเนาะ บ่คือเก็บคืนมาให้บ่เลิกก็คือสิเมือเลย คือสิคิดว่าหมอลำผลิตสาดให้ได้บุ ผืนละ 250 บาทเพิ่นได้นี่พี่น้อง ก็บ่อ่านบ่ได้ตีเพิ่นดอกว่า หาลางเทื่อเพิ่นก็เมากันหยังเนาะ มาเบิ่งก็สิลืมเก็บลืมหยังไปติ นี่แหละครับ เตรียมของขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้
เต้นเด้
กะเต้นนี่สิไปซื้อเอาเต้นใหม่ สิเอาเต้นใหญ่
ลำเพลินนั่นเอิ้นมาแม่
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกัน เป็นชีวิตเบื้องหลัง เพื่อสิได้ออกลำกันจังซี่ล่ะครับ เก็บของเก็บหยังขึ้นรถ บัดแล้วก็เก็บขึ้นรถอีกคือเก่า ไปฮอดงานก็ขนลง บ่แม่นง่ายๆ ครับ ชีวิตเบื้องหลัง ยากหลายอันหลายอย่าง จังซี่ล่ะ ชีวิตเบื้องหลัง เดี๋ยวไปฮอดในงาน สิถ่ายบรรยากาศว่าบรรยากาศเบื้องหลังเวทีสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ถ้าติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะเด้อ กดซับสไครบ์ กดหยัง กด กด กดไปโลดครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย